เดินระวังด้วยล่ะ แมกมาร้อนหลายล้านแกลลอนกำลังกรูเข้ามาเป็นกระแสเดียว และเอ่อขึ้นมาสู่พื้นผิวโลกของเราหลายพันกิโลเมตร รอยร้าวครั้งใหญ่ในแผ่นธรณีสันฐานทำให้พื้นโลกสั่นสะเทือน และสร้างเสียงทุ้มดัง ทั้งไฟ ก๊าซ ลาวาปะทุขึ้นจากส่วนลึกอันมืดมิดของเปลือกโลก ซึ่งยังไม่ได้มีการสำรวจ หายนะระดับดาวเคราะห์เพิ่งเกิดขึ้น และไม่มีใครสังเกตเห็น ทีนี้ลองนึกภาพว่าคุณกำลังสนุกสนานบนเรือยอชต์สุดหรู ซึ่งอยู่บางแห่งในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้ โดยคุณกำลังดื่มค็อกเทลและอาบแดด ในขณะนี้การปะทุของภูเขาไฟที่ทรงพลังที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลกกำลังเกิดขึ้นข้างใต้คุณ แต่คุณไม่รู้สึกอะไรเลย คุณถึงกับไม่ได้ทำแก้วหล่นด้วยซ้ำ ใช่แล้ว คุณสามารถได้ยินเสียงแปลกๆ มาจากส่วนลึกของมหาสมุทร คุณเห็นน้ำที่เป็นฟอง และเศษหินภูเขาไฟที่ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่มันก็ไม่ได้กวนใจคุณเท่าไหร่นัก แล้วเราพลาดการปะทุอันรุนแรงในปี 2012 ไปได้ยังไง ทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงรู้เรื่องนี้ในไม่กี่ปีต่อมา คำตอบนั้นง่ายมาก น้ำยังไงล่ะ การระเบิดของภูเขาไฟธรรมดาเป็นหายนะครั้งใหญ่ มีโลหะเหลวเรืองแสงและหินหลอมเหลวที่ประกอบด้วยธาตุเกือบทั้งหมดที่อยู่ในตารางธาตุซึ่งอยู่ในโลกของเรา สิ่งที่เหมือนซุปนี้เรียกว่าแมกมาและมันเดือดตลอดเวลาภายในดินใต้ผิวโลกของเรา สารร้อนนี้มีน้ำหนักเบากว่าเปลือกโลกที่อยู่โดยรอบ ดังนั้นมันจึงลอยขึ้นเสมอ โชคดีที่พื้นผิวของดาวเคราะห์นั้นแข็งแรงพอ และไม่ยอมให้แมกมากระเด็นออกมา แต่บางครั้งการป้องกันเหล่านี้ก็ล้มเหลว ส่วนบนของโลกปกคลุมด้วยชิ้นส่วนที่เชื่อมต่อกัน นั่นคือแผ่นเปลือกโลก แผ่นเปลือกโลกเหล่านี้ชนกัน และจากนั้นก็แยกออกจากกัน ลองนึกภาพจิ๊กซอว์โมเสกขนาดใหญ่เคลื่อนไหวได้ ซึ่งแต่ละชิ้นส่วนของมันคือแผ่นเปลือกโลก และเมื่อส่วนเล็กๆของจิ๊กซอว์แยกออกจากส่วนอื่น แมกมาก็จะปรากฏขึ้นมา ที่ตั้งของรอยเลื่อนที่ไม่เสถียรซึ่งมีแมกมารั่วไหลเหล่านี้เรียกว่าภูเขาไฟ และเมื่อเกิดการประทุมันจะร้อน ลาวาไหลออกมาจากช่องแตกและเผาพืชพันธุ์รอบๆ สิ่งนี้มาพร้อมกับแผ่นดินไหวและควันดำหนาทึบ ถ้าภูเขาไฟพ่นแมกมาออกมาสูงเกินไป มันจะตกลงสู่พื้นผิวในรูปของฝนไฟ แต่ที่แย่ที่สุดคือขี้เถ้า มันไม่ใช่ขี้เถ้าที่เหลืออยู่ในเตาย่างของคุณหลังจากทำบาร์บีคิว เถ้าภูเขาไฟประกอบด้วยอนุภาคของแข็งที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต อนุภาคเหล่านี้ไม่ใช่ไม้ที่ถูกเผา แต่เป็นองค์ประกอบทางเคมีต่างๆ เถ้าภูเขาไฟนั้นคม หนาแน่น และจับต้องได้ มันสามารถปิดกั้นแสงแดด ปกคลุมและทำลายพืชทั้งหมด และเข้าไปยังปอดของคุณได้ ถ้าคุณเข้าใกล้ภูเขาไฟที่กำลังปะทุมากเกินไป ก็นะ คุณควรมีชุดกันไฟ ถังออกซิเจน หน้ากากป้องกันแก๊สพิษ และที่หลบภัยใต้ดิน แล้วคุณอาจจะรอด แต่ก็ไม่รับประกันนะ ในขณะเดียวกัน หากเกิดการปะทุใต้น้ำ คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้ ถ้าคุณไม่ใช่นักชีววิทยาทางทะเลที่กำลังศึกษาแนวปะการังที่อยู่ใกล้ๆการปะทุ หรือถ้าคุณไม่ได้เดินทางผ่านบริเวณนั้นด้วยเรือดำน้ำ หากเป็นเช่นนั้น ให้ตายคุณกำลังแย่แล้วล่ะ เมื่อภูเขาไฟใต้น้ำปะทุ มันจะทำให้พื้นที่ขนาดมหึมาสั่นสะเทือน น้ำจะร้อนขึ้นและทำลายก้นทะเล แต่แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากบนผืนผิวเลย เพราะแรงดันน้ำมหาศาลหลายล้านแกลลอนกดทับพลังการทำลายล้างของภูเขาไฟ หินหลอมเหลวที่พุ่งออกมาจากเปลือกโลกถูกกดทับไว้ที่ก้นทะเล ใช่แล้วเรือดำน้ำที่เคลื่อนที่ผ่านมาจะถูกเหวี่ยงออกนอกเส้นทางและอาจชนกับลาวาที่แข็งตัว โชคดีที่ไม่เคยมีการบันทึกว่าเกิดกรณีดังกล่าว แต่มันสามารถกลายเป็นเรื่องจริงได้อย่างง่ายดายเพราะการปะทุใต้น้ำเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย การปะทุของภูเขาไฟมากกว่า 70% เกิดขึ้นใต้น้ำและแทบไม่มีใครสังเกตเห็น ในกรณีส่วนใหญ่ภูเขาไฟเหล่านี้จะหลับไปทันทีหลังจากปะทุและจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย แต่ในปี 2012 มีบางอย่างเกิดขึ้น และนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถเพิกเฉยต่อมันได้ หินภูเขาไฟชิ้นใหญ่ขนาดเท่ารถตู้เริ่มลอยขึ้นสู่ผิวน้ำของมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้ หินเหล่านี้ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 400 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีหลายพันชิ้นด้วยกัน พวกมันดูเหมือนกลุ่มเกาะลอยน้ำเล็กๆ ซึ่งไม่เป็นที่รู้จัก หินภูเขาไฟกระจัดกระจายทั่วพื้นที่มหาสมุทรซึ่งมีขนาดใหญ่เป็น2เท่าของนิวซีแลนด์ นักวิทยาศาสตร์ระบุขอบเขตทั้งหมดของภัยพิบัติด้วยความช่วยเหลือของอุปกรณ์โซนาใต้ทะเลลึก พวกเขาศึกษาพื้นทะเลที่ความลึก 1,200 เมตรเป็นเวลานาน และพบปล่องภูเขาไฟ 14 ปล่องที่แมกมาไหลออกมาในระหว่างการปะทุ ก้นทะเลถูกปกคลุมด้วยลาวาเยือกแข็งและเถ้าถ่านจำนวนมาก นักวิจัยพบว่ามากกว่า1 ใน 3 ของวัสดุภูเขาไฟนั้นปะทุขึ้นบนพื้นผิวและกระจัดกระจายไปทั่วทุกแห่ง ส่วนที่เหลือยังคงอยู่ที่ด้านล่าง สิ่งนี้กวาดล้างชีวิตทางทะเลทั้งหมดในพื้นที่ ดูเหมือนว่าการระเบิดครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการสังเกตการณ์แต่ในปี 2019 นักวิจัยค้นพบบางสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้น นั่นคือภูเขาไฟใต้น้ำที่สูงกว่าหอไอเฟลถึง 3 เท่าตามการคำนวณของนักวิทยาศาสตร์แล้ว มันปล่อยหินหลอมเหลวออกมามากกว่าภูเขาไฟก่อนหน้าถึง 30-1,000 เท่า เจ้าสัตว์ประหลาดนี้เต็มไปด้วยแมกมาที่มาจากแหล่งที่ลึกที่สุดในโลกที่เรารู้จัก เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่นี่ร้ายแรงมากจนทำลายทุกสิ่งรอบข้าง โชคดีที่มันเกิดขึ้นไม่นาน หลังจากการปะทุครั้งใดก็ตาม ชีวิตก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเหมือนนกฟีนิกซ์ที่ฟื้นจากเถ้าถ่าน และนี่ไม่ใช่แค่การพูดเอาเองนะ เถ้าภูเขาไฟและลาวารอบๆภูเขาไฟมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์มากมาย ทั้งหมดหล่อเลี้ยงดินและช่วยให้จุลินทรีย์พัฒนาบนบกและในน้ำ ด้วยเหตุนี้จึงมีพืชพันธุ์ ดอกไม้และต้นไม้อยู่มากมายรอบๆภูเขาไฟ และในที่สุดภูเขาไฟใต้น้ำก็สามารถก่อตัวเป็นเกาะได้ นี่เป็นกระบวนการที่ยาวนาน ซึ่งจบลงด้วยการเกิดขึ้นของแผ่นดินขนาดใหญ่เหนือผิวน้ำ เพื่อให้เข้าใจว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คุณต้องย้อนเวลากลับไปหลายล้านปี ดังนั้นไปกันเลย เห็นภูเขาไฟใต้น้ำนี้ไหม มีไดโนเสาร์ทะเล ฉลามยักษ์ และปลาโบราณว่ายอยู่รอบๆ ตอนนี้ก้นทะเลเริ่มสั่น ภูเขาไฟปล่อยแมกมาและเถ้าจำนวนมาก แรงดันน้ำจะดันสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดกลับลงไปด้านล่างทันที การปะทุสามารถดำเนินต่อไปได้เป็นเวลานาน แมกมาที่ปล่อยออกมาจะยกก้นทะเลขึ้น หลังจากหลายร้อยหรือหลายพันปี การปะทุครั้งใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น กระแสแมกมาใหม่สร้างชั้นใหม่เหนือชั้นก่อนหน้า ตลอดระยะเวลาหลายล้านปี ภูเขาไฟกำลังเติบโตทีละชั้น มันค่อยๆเพิ่มขึ้นเนื่องจากการปะทุอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าเมื่อเวลาผ่านไป ภูเขาไฟบางแห่งก็สงบลง แต่เจ้านี่ยังคงปะทุต่อไป แต่แล้ววันหนึ่ง หินภูเขาไฟก็โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำ และเกาะก็โผล่ขึ้นมา หลังจากผ่านไปหลายปี ภูเขาไฟก็เงียบสงบไป ต่อจากนั้นชีวิตก็มีแนวโน้มจะปรากฏตัวขึ้นบนเกาะ ทั้งหญ้า ดอกไม้ ต้นไม้ สัตว์ต่างๆ พื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นก้นทะเลที่พังทลายกำลังเต็มไปด้วยชีวิตในตอนนี้ หมู่เกาะภูเขาไฟมีระบบนิเวศที่เป็นเอกลักษณ์มาก เพราะพวกมันพัฒนาแยกออกจากทุกทวีป การสังเกตหมู่เกาะดังกล่าวช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าชีวิตบนโลกมีวิวัฒนาการอย่างไร ทั้งนก สัตว์ แมลงสายพันธุ์ใหม่สามารถอาศัยอยู่บนผืนดินเหล่านี้ได้ หลายร้อยเกาะทั่วโลกเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำ คุณสามารถเจอมันได้ในฮาวาย อินโดนีเซีย ไอซ์แลนด์ พวกมันหลายแห่งเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าผู้คนที่สร้างหมู่บ้านและเมืองต่างๆ มีหลายกรณีที่ภูเขาไฟปะทุตอนที่ผู้คนอาศัยอยู่บนนั้น มันเกิดขึ้นบนเกาะเล็กๆของอาโอกาชิมะ ซึ่งอยู่ทางใต้ของโตเกียว ผู้คนสร้างเมืองที่สวยงามในปล่องภูเขาไฟที่ยังมีพลังอยู่ และในเดือนพฤษภาคม 1785 การปะทุก็เริ่มขึ้น ไม่มีใครคาดคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น เมื่อถึงจุดหนึ่ง นกนับพันตัวบินขึ้นไปบนท้องฟ้าและบินออกจากเกาะ จากนั้นพื้นดินก็เริ่มสั่นสะเทือน มีเสียงทุ้มต่ำเกิดขึ้นทำให้อากาศสั่นสะเทือนไปด้วย ควันหนาทึบปรากฏขึ้นเหนือยอดภูเขาไฟสีเขียว ปล่องภูเขาไฟเริ่มพ่นดิน หินขนาดใหญ่และหินหนืดสีแดงขึ้นสู่ท้องฟ้า ภัยพิบัตินี้กินเวลาหลายสัปดาห์ ผู้คนสามารถอพยพหนีไปได้ จากนั้นภูเขาไฟก็สงบลงในที่สุด หลังจากนั้นกระบวนการฟื้นฟูที่ยาวนานก็เริ่มต้นขึ้น ชาวเมืองสร้างบ้าน ถนน โครงสร้างพื้นฐานขึ้นใหม่ นับตั้งแต่ตอนนั้นก็ผ่านไปกว่า 200 ปี และในช่วงระยะเวลานี้ภูเขาไฟไม่เคยตื่นขึ้นเลย และถึงแม้จะเสี่ยงต่อการปะทุครั้งใหม่ ผู้คนก็ยังอาศัยอยู่ที่นั่น ประชากรกำลังเติบโต ผู้คนจำนวนมากจากเมืองและประเทศอื่นมาอาศัยอยู่ที่นั่น เหตุผลหลักที่ทำให้ทุกคนหลงรักที่นี่ เพราะมันดูเหมือนสวรรค์ ไม่มีใครอยากออกจากเกาะ มันมีน้ำพุร้อนที่คุณสามารถอาบน้ำได้ ป่าทึบที่มีสัตว์และต้นไม้สวยงามมากมาย ดินอุดมสมบูรณ์และคุณสามารถปลูกผักและผลไม้แสนอร่อยได้ที่นั่น น้ำใกล้ชายฝั่งเต็มไปด้วยฝูงปลา คุณสามารถเพลิดเพลินกับทัศนียภาพอันน่าทึ่งของเกาะได้ทุกวัน บริการด้านแผ่นดินไหวจะคอยติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง และเฝ้าดูการปะทุของภูเขาไฟ คอยฟังเสียงดังก้องที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในสักวันหนึ่ง